พิชิต 10 เคล็ดลับเก็บเงิน ฉบับชาว LGBTQ วันนี้นะคะมาเปิดเคล็ดลับสำหรับ 10 ข้อวางแผนทางการเงินสำหรับชาว LGBTQ นะคะ ตอนนี้นะคะกฎหมายออกมานะคะในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะคะ ก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาว LGBTQ วันนี้เอมาพูดในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ ว่าเราจะวางแผนทางการเงินอย่างไรกันดีสำหรับ เคล็ดลับเอามาฝากกัน 10 ข้อสำหรับวันนี้ค่ะ 1. ตั้งเป้าหมายทางการเงินเริ่มต้นด้วยการบรรลุเป้าหมายทางการเงินของตัวเอง เช่น เก็บเงินดาวบ้าน เก็บเงินไปเที่ยว หรือเก็บเงินเพื่อใช้ตอนแก่ จากนั้นก็จะลำดับความสำคัญของแต่ละเป้าหมาย แต่ละกำหนดระยะเวลาในการบรรลุเป้าหมายนั้น เช่น เก็บเงินดาวบ้าน 200,000 บาทภายในระยะเวลา 3 ปี หรือทุกๆเดือนจะแบ่งเงิน 2,000 บาทเพื่อลงทุนกองทุน RMF เพื่อเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณ 2. จัดทำงบประมาณ เป็นการวางแผนประมาณรายได้ และรายจ่ายล่วงหน้าด้วยการกำหนดที่มาของรายได้ จัดหมวดหมู่รายจ่ายและติดตามรายได้ควบคุมรายจ่ายผ่านงบประมาณตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของตัวเอง ลดละเลิกการซื้อของที่ไม่จำเป็น เพราะจะทำให้มีเงินเก็บน้อยลง การจัดทำงบประมาณเป็นการตรวจสอบสุขภาพทางการเงินว่าเรามีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน โดยการดูว่ารายได้มากกว่าหรือน้อยกว่ารายจ่ายแค่ไหน มีเงินออมและมีเงินลงทุนพอที่จะนำไปสร้างความมั่งคั่งได้หรือไม่ ระหว่างสินทรัพย์กับหนี้สินอย่างไหนมากกว่ากัน เพราะความสำคัญในการจัดทำงบการเงินส่วนบุคคล อยู่ที่การรวบรวมรายการสินทรัพย์และหนี้สินทั้งหมดนะคะ จากนั้นนำมาคำนวณหาความมั่งคั่งสุทธิก่อนเริ่มจัดทำแผนการเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ด้วยการเพิ่มสินทรัพย์ประเภทต่างๆอะไรบ้าง 3. ตรวจสอบสถานะทางการเงิน ควรตรวจสอบสถานะทางการเงินของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ว่าปัจจุบันมีสินทรัพย์ เช่นเงินสดเท่าไหร่ เงินฝากเท่าไหร่ เงินลงทุนเท่าไหร่ มูลค่าเงินสดกรมธรรม์ของประกันที่ทำไว้ บ้านทองคำของสะสมและหนี้สิน เช่นค่าใช้จ่ายต่างๆ หนี้สินต่างๆ มีอะไรบ้าง จากนั้นก็นำมาคำนวณโดยใช้สูตรสินทรัพย์ทั้งหมด ลบหนี้สินทั้งหมดหากผลลัพธ์ออกมาพบว่าสินทรัพย์มากกว่าหนี้สิน สะท้อนว่ามีสถานะทางการเงินที่ดี มีวินัยทางการบริหารการเงิน แต่หากมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ สะท้อนถึงพฤติกรรมการใช้เงินในอดีตค่ะ 4. ออมเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ เงินออมก้อนแรกในชีวิตที่ควรมีคือเงินออมสำรองฉุกเฉิน โดยแต่ละคนควรมี 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน พูดง่ายๆก็คือหากไม่มีรายได้ก็สามารถมีเงินใช้จ่ายเพียงพอไปอีก 3-6 เดือน โดยเก็บเงินออมสำรองเผื่อฉุกเฉินนี้ จะนำออกมาใช้ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นตกงานหรือเจ็บป่วยกระทันหัน โดยวิธีการเก็บเงินออมสำรองเผื่อฉุกเฉินคือหักเงินทุกเดือนเช่น 1,000 บาทแล้วไปเก็บไว้ที่สามารถถอนออกมาใช้ได้ทันทีและความเสี่ยงต่ำ เช่นเงินฝากออมทรัพย์กองทุนรวมตลาดเงิน 5. จัดการหนี้ เมื่อเป็นหนี้แล้วก็ต้องจ่ายหนี้ตามกำหนด แต่เมื่อมีหนี้สินพรุงพรังจนหนี้เริ่มท่วมหัวและต้องการปลดหนี้ให้เร็วที่สุด ควรมีแผนการชำระหนี้และปฏิบัติตามแผนการอย่างเคร่งครัด เริ่มต้นด้วยการรวบรวมรายการหนี้ทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพรวม จากนั้นก็จัดลำดับหนี้ที่ต้องจ่าย เช่นจ่ายหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน หรือจ่ายหนี้ที่มียอดคงเหลือน้อยที่สุด ส่วนจะเลือกวิธีไหนก็ให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็หาเงินมาจ่ายหนี้ที่สำคัญไม่ควรก่อหนี้ใหม่เพิ่มค่ะ 6. วางแผนซื้อประกันปัจจุบัน LGBTQ สามารถทำประกันได้และประกันจะคุ้มครองทุกอย่างเหมือนปกติ 100% แต่อาจจะต้องแนบหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มน้ำหนักของความสัมพันธ์ เช่น หลักฐานการทำธุรกรรมร่วมกันโดยเฉพาะเอกสารทางการเงิน เอกสารทางราชการ หรือกรณีที่แปลงเพศเรียบร้อยก็สามารถทำประกันได้โดยต้องชี้แจงข้อมูลให้บริษัทประกันทราบตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ โดยประกันชีวิตที่น่าสนใจทำเป็นฉบับแรกคือประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ซึ่งเป็นแบบประกันที่มีการออมเงินและความคุ้มครองชีวิต โดยการออมเงินและมีการเงินจ่ายคืนเป็นรายงวดตามเวลาที่กำหนด หรือคืนเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียวเมื่อครบกำหนดสัญญา ส่วนความคุ้มครองชีวิตเมื่อผู้ถือกรมธรรม์เสียชีวิตระหว่างสัญญา ก็จะได้รับเงินก้อนให้คนข้างหลังไว้ใช้จ่ายเพื่อเป็นจำนวนเงินตามที่กำหนดในสัญญาของแต่ละแบบ สำหรับแบบประกันสะสมทรัพย์ที่มีทั้งระยะเวลาออมเงินแบบระยะสั้น 2-5 ปี ระยะปานกลาง 5-15 ปี และระยะยาวเกิน 15 ปีขึ้นไป ที่สำคัญสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติม ประกันสุขภาพเช่นคุ้มครองโรคมะเร็ง คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในได้ในกรณีที่ต้องการซื้อประกันสุขภาพเพิ่ม 7. วางแผนซื้อที่อยู่อาศัย ปัจจุบันมีสถาบันการเงินบางแห่งที่เปิดโอกาสให้คู่รัก LGBTQ สามารถขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย อีกทั้งสถาบันการเงินที่เปิดกว้างก็จะมีเงื่อนไขและนโยบายที่ต่างกันพอสมควร ดังนั้นควรสอบถามข้อมูล และพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อขอสินเชื่อให้เหมาะกับตัวเองและผู้กู้ร่วมเช่นสถาบันการเงินบางแห่งกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องมีรายได้ 50,000 บาทขึ้นไป ขณะที่บางแห่งกำหนดให้มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป ทั้งผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วม ต้องเป็นพนักงานประจำและมีอายุงานรวมกันที่ทำงานเดิมและปัจจุบันตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไป หรือผู้กู้ต้องมีเอกสารหรือหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ หรือการอยู่ร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1 ปี เช่นทะเบียนบ้านที่อยู่ด้วยกัน 8. ลงทุน นอกจากการเก็บออมเงินแล้วควรแบ่งเงินไปลงทุนเพื่อเพิ่มพูนความมั่งคั่งในระยะยาว ด้วยการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ลงทุนในระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ 9. วางแผนทางการเกษียณอายุกลุ่ม LGBTQ มีโอกาสน้อยที่จะมีลูกจึงต้องดูแลตัวเองและคู่ชีวิตไปจนแก่เฒ่า ดังนั้นการวางแผนการเงินเพื่อรับวัยเกษียณจึงเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยการเก็บออมเพื่อให้มีเงินใช้สบายๆได้ตามที่ต้องการค่ะ 10. ติดตามข้อมูล นอกจากติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการเงิน การลงทุนอย่างสม่ำเสมอแล้ว ก็ต้องติดตามข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิและความคุ้มครอง LGBTQ ที่อาจส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเงินด้วย เช่นการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข้อบังคับที่อาจส่งผลต่อภาษี ผลประโยชน์ หรือการวางแผนทางการเงินร่วมกัน และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับนะคะ 10 ข้อวางแผนทางการเงินฉบับชาว LGBTQ ค่ะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ช่องของ A เองก็เอามาฝากกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ ฝากกันสำหรับเรื่องของความรู้เรื่องของการเงิน อัปเดตในเรื่องของการเงิน เอก็จะมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ข้อคิดดีๆ แนวคิดดีๆนะคะ แนวคิดของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยเอามาฝากกันในทุกๆวันในช่วงของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money